อีลอนท้าทาย mcdonald รับ Dogecoin สิ แล้วจะกิน Happy Meal ให้ดู ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ คุณ elonmusk นะคะ ได้เคยทวีตเมื่อ 26 มกราคมของปีที่แล้วนะคะ เป็นเชิงกดดันให้ mcdonald ค่ะ เข้ารับชำระด้วยเหรียญ Dogecoin ค่ะ ซึ่งทาง mcdonald นะคะ ก็ทวีตกลับอย่างรวดเร็วในเชิงว่าถ้าเทสลารับชำระด้วยเหรียญ Grimace Coin เขาอาจจะรับค่ะ มีหลายคนค่ะอาจจะคิดว่าเหรียญ Grimace Coin ค่ะ มันเกี่ยวข้องอะไรกับ mcdonald หรือเปล่า หรือว่า elonmusk เองไหมนะคะ ต้องบอกนิดนึงค่ะ ตัว Grimace Coin ค่ะ มันเป็นเหรียญมีมอีกเหรียญหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทั้งสองฝ่ายที่กล่าวมาเลยค่ะ และหลังจากที่มีการพูดถึงตัว Grimace Coin นะคะ ก็ทำให้ราคาเหรียญค่ะ มันมีการขยับขึ้นเล็กน้อย ใครที่เข้าไปเทรดหวังทำกำไร อย่าลืมระวังกันให้ดีนะคะ